ສະบายดีเนาะ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย สบายดี มาพบมาพ้อกับบ่าวคำหล้าคือเก่าเนาะ มื้อนี้กะสิมาให้พี่น้องได้ชมเหรียญชนะจนปี 60 คือเก่าเนาะ แต่เป็นทอง ทองแดงผิวไฟเนาะ ผิวไฟ ยังเว้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ไปชมนำกัน ทองแดงผิวไฟ ที่ว่าเตรียมเนี่ย หน้าพระกะอยู่คือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ว่าถ่ายกะบ่ค่อยมีเวลาเบิ่งความงามเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทองแดงผิวไฟ มีผู้ใหญ่ใจดีแบ่งปันมาคือกันเหรียญ อันนี้เหรียญหนึ่งเป็นชนะจนปี 60 ช้างน้อยเป็นยอดนิยมคือกันในช่วงนี้ แล้วก็หายาก ชาวชนะจนไปนำกัน สู้ๆไปนำกัน ช่วงเศรษฐกิจบ่ค่อยดีแบบนี้ พี่น้องต้องควรมีแบบนี้ ความงามมันขึ้นประหลอด ผิวลุ่งๆเลยพ่อแม่พี่น้อง ขึ้นประหลอดเด้ แบบธรรมชาติ เดี๋ยวมีอีกเหรียญ ชมหลายๆเหรียญ สิได้ฮู้ความงาม นี่ มีรอยจารนำ เหรียญนี่ แม่นบ่ เหรียญนี้บ่มีรอยจาร อีกเหรียญหนึ่งเนาะ มีรอยจาร เบิ่งความงาม ทองแดงผิวไฟ ขนาดยังบ่ได้เอาออกแต่ซีลเด้ ยังความงามนี่ขนาดนี้พ่อแม่พี่น้อง คันเอาออกจักสิส่ำใด เบิ่ง ผู้ข้าสิเอาออกให้เบิ่งความงาม แต่คลิปแต่ก่อนก็บ่ได้แกะ <laughs> เพราะว่าบ่าวคำหล้าก็บ่อยากเอาออก แบบเอาออกมาหลายแล้วจับ ย้านถืกอากาศแหละ เหรียญสิเป็นรอยมือรอยหยัง เบิ่งความงาม สุดยอด จมูกปิ้วๆเลย ความงาม ความงาม ความเข้มขลัง พุทธคุณ สุดยอดพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องได้ไปแล้วก็อยากได้เพิ่มอีก <laughs> อยากได้เพิ่มหลายเหรียญอีก ศรัทธา ศรัทธาต้องมีเพิ่ม ของดี เบิ่ง เหรียญนี้สิแกะซีลให้เบิ่ง แกะออกจากถุงให้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง ความงามให้เบิ่งเลยว่าความงาม โอ้ ขึ้นประหลอด ขึ้นผิวไฟงามวับๆ พู้น โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง ความงาม เห็นเขียนว่า ชนะจน ปี 60 หลวงพ่อทอง สุทธาสีโล วัดบ้านไร่ โอ้ ความงาม เบิ่งรอย คมชัด จับได้บ่ คำหล้าจับขอบมันได้ ข้อยจับขอบมันได้ พ่อแม่พี่น้อง บ่ได้จับ จับตัวนี้ย้านเป็นอากาศเป็นรอยเนาะ เอาเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเบิ่งอีกเหรียญหนึ่ง ยังมีอีกเหรียญหนึ่ง เหรียญที่เก็บไว้ มีอีกเหรียญหนึ่ง นี่เหรียญนี่ สุดๆ รอยจาร เหรียญนี่กะ เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง รอยจารคมชัดบ่ เบิ่งดูนี่ จมูก เบิ่งความงาม ผิวประหลอดลุ่งๆ อันนี้เห็นในนี่ยังขนาดนี้แล้วพ่อแม่พี่น้อง คันเห็นเหรียญจริงนี่ สะบึดกือแหละ ความงาม ไปเลี่ยมทองนี่ โอ้ย สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้อง ไปเลี่ยมทอง นี่เบิ่งรอยจาร ความ หลวงพ่อจารไว้คมชัด ฝีมือหลวงพ่อ เบิ่งจาร โอ้ย สุดยอดเลยนะพ่อแม่พี่น้อง สุดยอด เดี๋ยวแถมฝาบาตรให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ของสุดจัด ความสวย โอ้โห นี่แหละเขาฮ้องว่าทองคำคนจน โอ้ เกศาเต็ม อันนี้สุดจัดเลยว่ะพี่น้อง โอ้โห ไปเลี่ยมทองขึ้นคอนี่ ไผเห็นก็ โอ้ย สุดยอด เขาถามแน่นอนแหละพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ความงาม พอแล้วมื้อนี้เป็น โอ้ย สุดยอดแล้วพ่อแม่พี่น้อง แบ่งปันความรู้มาให้พี่น้องได้ชมกัน ความงามของเหรียญนะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เอา ส่ำนี้เนาะ อยู่ดีมีแฮง บารมีหลวงพ่อคุ้มครองทุกคน ร่ำรวย ร่ำรวย อยู่ดีมีแฮง ผู้ใดสู้เวียกสู้งานก็สู้ๆ ไปนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอขอบใจหลายๆ ที่ท่านได้มาชม และกดไลค์กดแชร์ ต้องขอขอบใจ อยู่ดีมีแฮง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง